ษาวิทยาลัยชุมชนตากนะครับ หน่วยจัดการศึกษาโรงเรียน เดี๋ยวพวกเราพนมมือด้วยนะครับ พนมมือ
และนักศึกษา วิทยาลัยชุมชนตาก หน่วยจัดการศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ที่รัก ประมาณ 2 ปีครึ่ง ก่อนที่พวกเราจะต้องอำลาจากสถาบันแห่งนี้ กลับไปศึกษาต่อหรือว่าไปประกอบอาชีพ ของตนเองต่อไป ในวันนี้ก่อนที่เราจะพูดอะไรที่จะให้ได้ดูต่อไปนี้ท่านได้รับความรู้สึกอะไรจาก
ห้องเรียนรู้ ผมมีสูตรเด็ด และประพันธ์ด้วยนะ ได้อีโอ
ดูสังเกตเดี๋ยวนี้ เด็กไทยเรานี่ไม่ค่อยจะมีความอดทนเลยความทุกข์ยากลำบาก อดกลั้น นับ1 ถึง 10ก่อน 10ไม่นะสุดท้ายนี่ไม่พึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้มีนะความเกลียดก็เป็นกิเลส ความหลงนะค่อยๆลดไป ลดและได้ เราอยู่คนเดียวในโลกนี้ไม่ได้ แรกก็คือ